สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไข่น้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไข่น้ำก็มีรถ Eco Car นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยมาแนะนำกันหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Yaris Ativ ค่ะ หนึ่งจุดสอง เจ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งราคาตัวนี้นะคะ ปกติเนี่ยเราขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สามแสน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นอยู่เหลือแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ ก็จะมีตัวดอกเบี้ยพิเศษรับรองให้นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ และฟรีดาวน์ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย นิดๆเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ถ้าชอบนะคะสามารถโทรหาไข่น้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า สาม หก หก ศูนย์ ค่ะ และเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก แปด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ เพื่อนัดเข้ามาชมรถจริงได้เลยค่ะ คลิปหน้านะคะจะเป็นรถคันไหนที่ไข่น้ำจะพามาแนะนำนะคะ ต้องติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ